วัดโพวัดแจ้งที่แม่วาไปอ่ะ สมัยเด็กๆสมัยลูกเด็กๆนะพาเขาไปบ่อยๆไปดูยักษ์รูปปั้น วันนั้นก็เห็นอยู่ผ่านไม่ได้เข้าไป
ย่าไหนไม่ใช่คนนี้
ไม่ใช่เหรอคะโอเคย่ามาเช็คดูประตูหนูอ่ะชอบเปิดกันเนี่ยแล้วไม่ได้ล็อกอ่ะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวกระสือก็มาเลย กลัวไหมกลัวกระสือไหม
กลัว กลัว
กลัวก็อย่าไปเล่นประตูนะจ๊ะหลบหลบหลบไปไปกินข้าวไป กินข้าวกินข้าว
ไปไหนมาอีกแล้ว
เนี่ยจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยดูสิ
ชอบใส่เลย
เห็นไหม
ชอบใส่อยู่นั่นแหละ
นี่แหละเรา อยู่กับเด็กก็สารพัดสารเพ
ได้
อย่างว่าแหละถ้าไม่ได้อยู่กับเด็กย่าก็คงทำอย่างอื่นไป
วิใส่แล้วก็พี่ไม่ซื้อนะ
ย่าชอบทำงานจิตอาสา
ไป
ไปช่วยเขาตรงนั้นตรงนี้มันบางทีเราได้ออกสังคมนะ
แล้วให้ยืม
ไปร้องเพลงให้เขาบ้างไปเต้นกับเขาบ้าง
แค่แบบเดียวพอ
<laughs> ชอบเต้นชอบเต้นย่าชอบเต้น ดูต้นอันนี้ต้นอันนี้ลูกอะไรนะเนี่ย ต้นปาล์มต้นปาล์ม
เดี๋ยว
ต้นปาล์มต้นปาล์ม เสียงดังจังเลยนะลูก อีกแล้วต้องปิดเสียงแล้วร้องไห้แบบเนี้ย เนี่ย ตัวเองไม่ระวังเองนะ
รู้แต่รองเท้าแตะ
ต้องระวังด้วยค่ะ ไหนเดี๋ยวกี่คำ
รู้อยู่ว่าโอ้ นั่งของเขาอยู่ดีๆ
เร็วเข้าเร็วเข้า
มีเด็กอยู่ที่ไหนไม่รู้ไปชน
รีบกินข้าวเร็วๆ กินข้าวแล้วเดี๋ยวมายืดแข้งยืดขาตอนนี้ย่าเจ็บเข่ามาก
ตีหมูสามชั้นนะป่ะเนี่ย
มันกลับมาอีกแล้วหัวเข่าเนี่ย
นั่นเห็นไหม
เจ็บเข่าเจ็บเข่า
หนึ่งสองสาม
หลังจากเจ็บเอวไปแล้วได้ท่าบริหารเอวมาแล้ว
หมูสามชั้น หมูสามชั้น
นี่เจ็บเข่ามาอีกแล้ว
ก็ท้องใหญ่ไง อ้าวหาย
แต่ก็จริงนะเคยบอกหมอแกว่าเข่าเราไม่ดีอ่ะ
หมูสามชั้นหาย อ้าวเมื่อกี้ยังมีอยู่เลย
ท่านี้มันต้องงอเข่าไงที่จะเอาไอ้ตรงเอวเนี่ย
ไม่ต้องเล่นพุง ปวดท้องเดี๋ยวลมเข้าสะดือหมด
อ๋อแต่ว่านั้นไม่ใช่หมอเดี๋ยวนักกายภาพเขาสอน มันต้องยกขาขึ้นมาอย่างเงี้ย
เขา
ขอยืมเลยสิ2 วัน
ไม่ได้
เจ็บเอวเจ็บเอวเจ็บก้นตรง
ได้
ไม่ได้หนูใส่แล้ว
ก้นตรงก้นกบ ยกขึ้นมาอย่างนี้ให้มันตึงเนี่ยยกก้นกบขึ้นอย่างเงี้ยแต่เข่าเราน่ะมันไม่
เอ๊ะหนูต้องใส่รองเท้าขาวหนูด้วย
ใส่รองเท้าขาวอยู่นั่นแหละ
ดี ถ้าเข่าเรางอบ่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะ
ดู ดู
เดินแล้วเสียว
สิ
เนี่ย
นะดังไปแล้วมั้งเนี่ยดังไปแล้วนิดนึง
ขี่จักรยานแล้วก็เสียวเนี่ย ปกติก็จะขี่ได้ช่วงนี้แย่เลย อากาศร้อนๆไม่ได้ขยับตัวนั่งกับที่นาน
อ่ะ
เลาะ ผ้าเด็กเย็บผ้าเด็กนั่งนาน นั่งสัก10 นาทีแล้วก็ต้องเปลี่ยนท่าเนาะ
เจ็บขาพอดี
เนี่ยยืดกำลังยืดยืดยืด <laughs> เวลายืดก็ต้องนี่เนี่ย
ขอกินหน่อย
ไม่ได้
ขอกินก่อนดิ
มันได้บั้นเอวนะแต่เจ็บเข่า ได้เอวแต่เจ็บเข่า
กินข้าว
กินแล้วก็ให้ย่อยย่อยย่อย ย่อยย่อยย่อยอ่ะ
พี่ลินเขาเรียก
กินข้าวแล้วก็ย่อยย่อยยืดยืดย่อยย่อยคุยกันไปบ้าง
ก็ออกมาไม่ได้นะพี่
เอาไปดูยายสุภากับยายมุ้ยอยู่นะยายสุภายายมุ้ยเขาทำอะไรนะ
จะออกมาไม่ได้นะ
แล้วคนข้างนอกเขาเปิดได้
เขา ไปบ่อน้ำร้อนนะ บ่อน้ำร้อนดีจังเลย
เอ้ย
ที่เมืองกาญเราก็มีนะตรงน้ำตกผาตาด
ถ้าล็อกคนข้างในก็คนข้างนอกเปิดมาไม่ได้
ตอนเด็กๆพี่สาวจะพาไปบ่อยนะปิดเทอมเนี่ยไปแช่น้ำอุ่นน้ำร้อน
ต้องให้คนข้างในล็อก ต้องให้คนข้างในเปิด
ได้ทั้งตัวเลยเนาะแช่
เดี๋ยวก็หนีบอีก
1 2 3 4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5เจ็บมือแล้วนะเนี่ยนิ้
ไม่รู้ได้เหรอเฮ้ย
ว ไม่เอาไม่ต้องไปคุยกับเขาเสียงดังแบบนั้นเราไม่ใช่กระสือนะทำเสียงกระสือไงไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวเขาก็แทงอีกอ่ะ
กินข้าวค่ะ
เดี๋ยวมุมเนี่ยแทงอีก
เด็กๆกินข้าวค่ะ
เมื่อกี้หนู
พี่เชอก็ชอบเป็นอย่างนั้นแหละถ้าพ่ออยู่นะ พ่อไม่ดุไง
แบบเน้น แบบนั้น
มันตีหัวตีหน้าเลยพ่อไม่กล้าไม่ยอมดุลูกหรอก
ว้า
คุณย่าไม่ได้เนี่ยเพี้ยเลยนะ
เอา
เด็กมันเสียมารยาท
จะทำผิดผู้ลิงจริง สองที
ตีมือเขาไวไง
สองที
มือไวไม่ได้อย่างใจ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้
อ้าวก็เรียนผิดผู้ลิง
เอารีบกินข้าวไวๆเดี๋ยวจะได้ออกกำลังกายกับย่าเร็วย่ายืดเส้นยืดสายแล้วนะ
พี่ต้องให้หนู
เนี่ย เดี๋ยวจะได้อาบน้ำอีกเร็วมาเร็ว รีบกินข้าวไวๆไวๆกินข้าวไวๆ
ฟ้านี่นะ โกงกันหรือเปล่าเนี่
กินข้าวไวๆกินข้าวไวๆ
ย
ไม่ได้ถูก
เธอ
มา
บีบจมูกกันนี่นะ
อีก5 นาทีนี่เดี๋ยวย่าจะ ออกกำลังดีกว่านิดๆหน่อยๆยืดเส้นยืดสายไม่ได้ออก